สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามมาต่อเนาะสำหรับแนวทาง ลาวสามัคคี นะครับแล้วก็สามัคคี VIP แล้วก็ลาว VIP ครับ แนวทางก็เป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับ ตัวเลขที่นำมาลงให้ก็เป็นตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชม ที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แล้วก็มาดูผลของลาวสามัคคีก่อนเนาะก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่นะครับวันที่ ยี่สิบสี่ ผลออก เจ็ดแปดห้าหกเจ็ด นะครับ เจ็ด แปดห้า หกเจ็ด ก็ถือว่าเข้าที่เลขแปดเนาะนะครับ ส่วนเลขเก้าก็ ตัวแทนเข้ามานะครับก็คือเลขหก เก้าระวังหกนะครับ แต่ในชุดวินของผมมันไม่มีเลขเจ็ด ครับก็มีแค่เลขแปด แปดหนึ่ง แปดสาม แปดหก แปดสี่นะครับก็มาแปดห้าหนีไปหนึ่งแต้ม หนีชุดวินไป <laughs> ทั้งหมดเลยนะครับตัวประกบ นะครับ ครับก็ถือว่าแนวทางเข้าวิ่งรูดเลขแปดตัวเดียวเนาะนะครับใครเล่นเก้าระวังหกก็เข้าที่เลขหกนะครับ ครับต่อที่สามัคคี VIP นะครับสามัคคี VIP ผลออก สี่สี่หกเก้าสี่นะครับ สี่สี่หก เก้าสี่นะครับก็ถือว่าแนวทางผมหลุดเนาะนะครับเลขเด่น เนี่ยอยู่ในตัวประกบมีทั้งเก้ามีทั้งหกแต่ว่าไม่มีเลขสี่ ก็จับไปที่สองเก้า บักเก้าสี่ ถือว่าหลุดไปนะครับสามัคคี ต่อที่เรา VIP นะครับผลออก แปดศูนย์สามสองแปดนะครับ แปดศูนย์สาม สองแปด ผมให้สามกับแปด เข้าชุดนี้นะครับแต่ว่า จะเอาศูนย์มาเติมใครจับจะได้ชุดนี้นะครับ ศูนย์หกสี่ ศูนย์สามสี่ ศูนย์หกแปด ศูนย์สามแปดมันก็จะเข้าชุดสามแปดนี่แต่ว่า มันแยกกันมานะครับแปดกับสามนั่นแนวทางก็เลยหลุดไปนะครับ ฉะนั้นก็เข้าที่เลขสามวิ่งรูดนะครับส่วนเลขหกก็หลุดไปนะครับ ก็มันมีชุดมีประกบก็มีสามแปดแต่ว่ามันไม่เข้าเลขศูนย์เนาะ มันสลับกันนะครับ ถือว่าเข้าวิ่งรูดอย่างเดียวนะครับสำหรับแนวทางในวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับก็มาหลุดสามัคคี VIP นะครับ ก็ต้องกลับขอโทษขออภัยสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยเนาะนะครับสำหรับแนวทาง มาตามมาต่อนะครับสำหรับวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ ยี่สิบห้า วันที่ยี่สิบห้านะครับเดือนสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับลาวสามัคคีวันนี้เลขเด่น ผมให้ที่ หนึ่งกับสองวันนี้ได้หนึ่งกับสองทั้งนั้นเลยนะครับแนวทางหาได้หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สองทั้งนั้นเลย นะครับ ชุดที่ผมเน้นได้ก็คือเลขสองนะครับ ส่วนตัวประกบ ก็ให้สามวันนี้ผมตัดออกแล้วนะครับ ตัวประกบก็ตัดออกแล้วนะครับก็จะเหลือแค่สามตัว ก็เป็นแปดเก้าศูนย์นะครับฉะนั้นสามตัวผมจับไปที่ ตัวนี้เนาะก็สามารถสลับตำแหน่งได้ สองแปดศูนย์ฉะนั้นตัวที่ผมจะเน้นให้ก็คือ สองแปด กับสองแปดหรือสองศูนย์ ก็สามตัวไปตัดเล่นก็ได้นะครับสำหรับแนวทาง ก็ตามนี้เนาะนะครับไปกันต่อที่ สามัคคี VIP นะครับ เลขเด่น ก็ได้หนึ่งกับสอง ก็ยังจับให้เลขสองนะครับ ตัวประกบ ตัดออกแล้วนะครับได้สามตัว สามห้าหก กับสามห้าหกนะครับส่วน สามตัวผมจับไปที่เก้าสองห้าฉะนั้นตัวที่ผมเน้นให้ก็คือสองห้าเนาะ สองห้า ครับไปกันต่อที่ ลาว VIP นะครับ ลาว VIP เลขเด่น ได้ หนึ่งกับสอง ครับได้หนึ่งกับสองฉะนั้นตัวที่ผมเน้นให้ผมเน้นให้ที่เลขสองวันนี้ติดเลขสองหมดเลยนะครับ ถ้าใครไม่มั่นใจก็ผ่านเนาะนะครับก็ดูก่อนก็ได้ หรือจะเอาตัวประกบจับกันก็ได้นะครับเนี่ย เพราะว่าแนวทางมันหายังไงมันก็ได้หนึ่งสองหนึ่งสองสูตรของผมนะครับ ตัวที่ติดก็คือสองเก้านะครับ เพราะว่าใครไม่มั่นใจนะครับหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สองไม่มั่นใจเอาตัวที่ผมเน้นให้ไป ไปวิ่งไปรูดก็ได้นะครับอย่างตัวนี้ก็สองกับแปดตัวนี้ก็สองกับห้าตัวนี้สองกับเก้านะครับก็ลองสลับตำแหน่งก็ได้นะครับ ครับใครที่รับแนวทางนะครับก็แคปเอาไว้นะครับ ครับท้ายนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีนะครับในวันที่ ยี่สิบห้า เดือน สิบ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โชคดีทุกท่านเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ